Good morning, student. สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้พบกับภาษาอังกฤษออนไลน์ครูดิวนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน Unit three at work นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอาชีพอะไรออกเสียงว่าอย่างไรอ่านว่าอะไรจำได้ไหมเอ่ยว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรนะคะ เราก็จะมาทบทวนคำศัพท์กันเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ โอเค เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันด้วย activity นี้เลยนะคะ พร้อมไหมคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมี listen นะคะ แล้วก็ทบทวนคำศัพท์ไปด้วยกันเนาะ ขออนุญาตทบทวนคำศัพท์ก่อนเพราะว่าเมื่อเราเรียนไปเมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เออไม่ใช่สิ เราเรียนไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ย บางคนอาจจะลืมใช่ไหมคะว่าคำศัพท์มันหมายความว่าอะไรนะคะ โอเค ready, listen.
One.
She likes helping people. She's wearing a white coat.
Yes, number one, she like to helping people ก็คือชอบที่จะช่วยเหลือผู้คน แล้วก็ใส่ white gown นะคะ white coat นะคะ ก็คือเสื้อสีขาวนั่นเองเขาคือ yes, doctor นะคะ doctor นั่นเอง โอเค number two.
Two.
He likes helping animals. He's wearing a green coat.
Yeah, he like helping animal ชอบช่วยสัตว์ค่ะ แล้วก็ he wear green coat นะคะ He is vet นะคะ vet โอเค repeat after me, vet ก็คือสัตวแพทย์นั่นเองนะคะ โอเค number one, doctor, number two, vet, and number three.
Three.
He's in a plane. He likes flying planes.
อืม He's in the plane อยู่บนเครื่องบินนะคะ He rides flying plane ชอบขับเครื่องบินนั่นเองค่ะ He is pilot โอเค he is pilot นะคะ pilot คือนักบินนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราทบทวนกันอยู่นะคะ
Four.
He likes painting and drawing.
He likes painting and drawing ชอบระบายสีแล้วก็ชอบวาดภาพนั่นเอง He is he is artist. Okay, he is artist. Okay, number five.
Five.
She likes singing.
She likes singing. Okay, she likes singing คือชอบร้องเพลงนั่นเองนะคะ ก็คือ singer, singing is singer นะคะ ก็คือคนที่ชอบร้องเพลงก็คือนักร้องนั่นเองนะคะ Number six.
Six.
She likes helping people. She's wearing a blue dress.
Yes, she likes helping people นะคะ ชอบช่วยคนเหมือนกันเลย แต่ she wears but she wear blue coat ใส่ชุดสีฟ้านั่นเองนะคะ He is a nurse. Okay, he is a nurse. Okay, number seven.
Seven.
อือหือ
He's wearing a costume.
He is wearing a costume คือจะใส่เสื้อผ้าที่มีคนจัดหาให้นะคะ นั่นคือ actor. Okay, he is actor ก็คือนักแสดงนั่นเองนะคะ ใส่ชุดที่แบบว่ามีคนจัดเตรียมให้แสดงเป็นตัวละครอื่นๆนะคะ
Eight.
Eight.
She's working on her computer.
อือหือ Working on her computer. She is working on her computer ก็คือทำงานในคอมพิวเตอร์ของตนเอง ใช้ she นะคะ ก็ต้องเป็นผู้หญิงนั่นเอง business woman business woman นะคะ นักธุรกิจหญิงนะคะ
Nine.
Nine, number nine.
He's working on his computer.
He working on his computer ก็คือทำงานในคอมพิวเตอร์ของเขาผู้ชายนั่นเองใช้ he นะคะ business man business man okay. Number ten.
Ten.
She likes driving. She's sitting on a bus.
She likes driving. Sitting on a bus นะคะ นั่งอยู่บนรถบัสนั่นเอง bus driver bus driver. Okay, review please. Doctor. Repeat after me. พูดตามคุณครูนะคะ Doctor. She is doctor. She is a nurse. Nurse. Okay. He is an artist. He is artist. Artist. They are singer. They are singers. Okay, singer. Okay. They are, sorry, he is businessman. He is businessman. She is businesswoman. She is businesswoman. Businesswoman. Businessman. Okay. ถ้าผู้ชาย businessman ถ้าผู้หญิง businesswoman. Okay. Number ten. Bus driver. She is bus driver. Bus driver. He is pilot. He is pilot. Pilot. Yes. He is an actor. He is an actor. Actor. Okay. The last one. He is wet. He is wet. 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 Okay. คราวนี้เด็กๆก็ได้ทบทวนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเอ่อทำอาชีพอะไรใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูซิว่า ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเขาทำงานอะไรนะคะ เราจะมาดูว่าสถานที่ที่เขาทำงาน เขาทำงานที่ใดนะคะ แล้วเวลาจะถามว่าเขาทำงานที่ไหนเนี่ย เราจะถามว่าอะไรกันนะคะ ประโยคง่ายๆเลยใครได้ดูครูมัสซีบ้างอ่าครูมัสซีนาบอนมัสซีนาบอนมัสซีนาบอนที่เขาดังใน TikTok ใช่ไหมคะ เขาก็ได้ร้องเพลงเกี่ยวกับอาชีพไว้นะคะ What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher ใช่ไหมคะครูดิวได้ฟังอยู่เนาะ ก็แปลว่า what do you do คือถามว่าคุณทำงานอะไร What do you do นะคะ ถ้าถามผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดคนหนึ่ง เราจะถามว่า what's that นะคะ What's that? What does she do? ถามผู้หญิง What does she do? What does he do นะคะ ถามผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นนั่นเองนะคะ ถามคนอีกคนที่เราไม่ได้คุยสนทนาด้วยนะคะ สมมติมีผู้ชายเดินผ่านปึ้งปึ้งเราคุยกับเพื่อนอยู่นะคะเราจะถามว่าผู้ชายคนนั้นทำงานอะไรก็ต้องเป็น What does she do? โอเค What does she do? What does she do? แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเดินผ่านแต่คุยกับเพื่อนอยู่หรือคุยกับครูอยู่ ก็จะเป็น What does she do? What does she do นะคะอ่าถ้าเราถามแล้วแล้วก็ต้องเป็น she is he is เขาทำหน้าที่อะไร เขาทำอาชีพอะไร แล้วก็บอกไปนะคะ ส่วนถามว่าเขาทำงานที่ไหน ที่ไหนขึ้นต้นด้วย where นะคะ Where does she work? Where does she work? โอเค ที่คุณครูมาซีร้องเนาะ Where does she work? Where does she work? Where does he work? Where does he work? เขาทำงานที่ไหนนะคะ นี่คือโครงสร้างประโยคทำงานที่ไหน He works at school นะคะ He work at hospital นะคะ แล้วแต่ว่าเขาทำงานที่ไหนตอบเป็นสถานที่ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าประโยคเห็นรูปประโยคชัดๆ เราจะต้องไป listen ก่อนนะคะ ฟังก่อนนะคะ Listen and choose, then sing a song นะคะ ก็จะเป็นเพลงมาให้เราฟังเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงเหมือนคุณครูมาซีหรือไม่นะคะ มาฟังเพลงแล้วมาจับมาจับคู่กันนะคะ ว่าเขาพูดถึงเอ่อข้อความที่หนึ่งพูดถึงภาพใดนั่นเองนะคะ ดูคร่าวๆก่อนเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ แน่นอนอะเขาเป็นอะไรคะ Yes, he is pilot. Yes, good. เขาเป็นนักบินใช่ไหมคะ Number two มีการปั้นของมีภาพด้านหลังน่าจะเป็น artist. Yes, she is artist. And number three, uh number three is business man. Good, businessman. A business woman อ่าฮะ business woman ก็คือนักธุรกิจสาวนั่นเองนะคะ Ready to listen? พร้อมฟังไหมคะ โอเค listen.
Pupil's Book, Unit three, page thirty-nine. five. Listen and choose. Then sing the song.
Yes. เพลงอินเดียมาเลยนะคะ
What does your aunt do? What does your aunt do?
She's an artist.
Where does she work? Where does she work?
She works in a studio.
โอเค จบท่อนหนึ่งนะคะ Where does your aunt do? Where does your aunt do? She's an ตอบว่าอะไรคะ เขาตอบว่าอะไรคะ She and คือคุณคุณป้าทำงานที่ไหนคะ คุณป้าคุณน้าทำงานที่ไหน Yes เออเป็นอะไรคะ เป็น artist นั่นเองนะคะ ให้เราวงกลมหรือขีดเส้นใต้ artist นั่นเองนะคะ Where does she work? Where does she work? ทำงานที่ไหนคะ She work in a store นั่นเองนะคะ ทำงานในห้องสตูดิโอ ฉะนั้นภาพที่หนึ่งนะคะ ก็คือ อันนี้นี่เอง โยงเส้นไปเลยนะคะ โยงเส้นไปเลย โอเค Listen together. Continue. ไปต่อเลยค่ะ
What does your uncle do?
Uncle do.
What does your uncle do?
คุณลุงทำงานที่ไหน
He's a pilot.
Yeah.
Where does he work? Where does he work?
Does she work?
He works on a plane.
Plane. Okay, number two. What's that your uncle do? He's a pilot. Yes, he under underline at a pilot. Where does he work? He works at a plane. Good. Okay, เขาเป็น pilot นั่นเอง ฉะนั้นข้อที่สองโยงมาเลยค่ะ Okay. And number three, continue.
What does your cousin do?
Cousin do.
What does your cousin do?
Cousin do.
She's a businesswoman.
Businesswoman.
Where does she work?
Where does she work?
Where does she work?
She works in an office.
She works in an office. Okay. Where what does your cousin do? She is a business woman นะคะ ก็คือเป็นนักธุรกิจสาวนั่นเองนะคะ Where does she work? She works at an office. ทำงานอยู่ที่ office นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเนื้อเพลงที่จะให้เรารู้โครงสร้างของเขานะคะ คราวนี้ขออนุญาตมาเขียนโครงสร้างให้ดูนะคะ เวลาจะถามว่าเขาทำงานที่ไหน เออเขาทำงานอะไรนะคะ What does อยู่ที่ว่าเราถามผู้หญิงผู้ชาย ถ้าผู้หญิงใช้ she ถ้าผู้ชายใช้ he นะคะ ตามด้วย do นะคะ What does he or she do นะคะ ตรงนี้ให้เราเลือกว่าจะใช้ he หรือ she ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ she ผู้ชายใช้ he นั่นเองนะคะ What does she do? What does he do? เวลาตอบค่ะ เวลาตอบนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เวลาตอบตอบง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นถ้าถาม she ก็ตอบ she นะคะ she or he is และตามด้วยอาชีพนั่นเองนะคะ ตามด้วย occupation ตามด้วยอาชีพนั่นเองนะคะ โอเค ไม่ยากนะคะ อีกประโยคนึงค่ะ ที่วันนี้ที่เราได้คำศัพท์ไปนั่นคือ ถามว่าเขาทำงานที่ไหน เมื่อเราทราบแล้วว่าเขาทำอาชีพอะไร แล้วก็อยากรู้ว่าเขาทำงานที่ไหนนะคะ ก็จะเป็น where นะคะ ขึ้นด้วย where คือที่ไหนนะคะ Where does she or he ผู้หญิงผู้ชายเลือกเอานะคะ work? What does what does he or she work นะคะ work work คือทำงานที่ไหนนั่นเองนะคะคำตอบค่ะ ถ้าเราถาม she ก็ต้องตอบ she work work นี่เติม s ด้วยนะคะ works at ทำงานที่ตอบเป็นสถานที่มานะคะทำงานที่ไหนตอบเป็นสถานที่ หรือถ้าเราซีถ้าถามเป็น he ก็ต้องเป็น he work at นะคะ นี่คือโครงสร้างหลักที่วันนี้ที่เราต้องเรียนนะคะ สามารถจดลงไปในส่วนใดส่วนหนึ่งของหนังสือหรือลงสมุดก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆจะถนัดเลยจดไว้นะคะ จะได้จำได้นะคะ โอเค rebuild what does she he do นะคะทำงานเป็นอะไรนะคะทำงานอาชีพอะไร He is she is ได้หมดเลยนะคะ What does he or she work? She's work at, he's work at นะคะคำว่า at ต้องตามด้วยสถานที่เสมอนะคะ ตามด้วยสถานที่เสมอเนาะ โอเค เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ เราจะกลับมาดู read and match นะคะ ให้เราอ่านและไป match ตามภาพ เดี๋ยวครูจะทำแบบขยายใหญ่ให้เห็น นักเรียนเอาไป match ในหนังสือเองนะคะ โอเค ภาพนี้ค่ะ picture one you look at the picture one picture one แน่นอนเขาต้องเป็น doctor โอเค D O C T O R doctor ฉะนั้นเรามาหาคำว่า doctor กันในข้อความดีกว่า doctor doctor โอเค I see doctor. Yes, doctor. Yes, my grandpa is doctor. He work in a hospital. เดาง่ายๆก็คือ คุณปู่หรือคุณตาเนี่ยเป็นคุณหมอและทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ฉะนั้นหนูสามารถโยงเส้นข้อความนี้กับรูปภาพได้เลยเนาะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ผู้หญิงท่านนี้นะคะ คิดว่าเขาทำงานอะไร เด็กๆ มีลูกโลกอยู่ข้างหลัง มีกระดานอยู่ข้างหลัง Yes, this is correct. He she is a teacher. Yes, teacher. Yes, Grandma is a teacher. She works in a school. Yes, she works in a school นะคะทำงานที่โรงเรียนนั่นเองนะคะ Look at this, my dad นะคะ คุณพ่อนั่นเอง My dad ทำอะไรคะ มีทุ่งหญ้า มีรถแทรกเตอร์ มีสัตว์ She's farmer. Yeah, he does is a farmer. He's work on a farm นะคะ on a farm คือทำงานอยู่ในฟาร์มนั่นเองในไร่นะคะ อยู่ในไร่ โอเค My mom is a train driver โอ้โคตรเท่เลยนะคะ is cool นะคะ คุณแม่นะคะทำงานอยู่เป็นนักขับ train train คือรถไฟนั่นเองนะคะ train driver. She work at or oh, she work on a train นะคะทำงานอยู่บนรถไฟนั่นเองนะคะ เด็กๆก็สามารถโยงเส้นได้เลยเนาะตามข้อความนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะ โยงเส้นไปได้เลย โอเค so easy ง่ายไหมคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้สองประโยคนะคะ ประโยคที่ถามเกี่ยวกับอาชีพ What does he or he work and where does she where does she work at he work at นะคะ ก็จะเป็นสองประโยคที่พื้นฐานที่เราเรียนวันนี้ ดังนั้นเด็กๆ go to activity book ค่ะ ไปที่ activity book เลย page thirty-one, right? Okay, thirty-one นะคะ ก็เป็นง่ายเป็นเรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียงประโยคนะคะ การเรียงประโยคครูดิวสอนแล้วจากหน้านี้อ่าฮะ ให้เรามาเรียงประโยคนะคะ มาเรียงประโยคเลยนะคะ เขาจะสลับตำแหน่งกันอยู่ ให้เราเรียงตำแหน่งให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ดูจากภาพอย่างภาพที่หนึ่งเนี่ยเขาเป็น actor นะคะ เป็น actor แล้วก็เอาภาพที่หนึ่งอย่างภาพที่สองเขาทำงานอะไร Yes, pilot หนูก็โยงเส้นมา pilot แบบนี้ แต่กรุณาเรียงประโยคคำถามและคำตอบให้ถูกต้องนะคะ นี่คือ activity three so easy นะคะ You can do it เด็กๆทำได้แน่นอนนะคะ Okay, number four, look at the activity three, complete the questions and answer. ดูจาก activity three นะคะ แล้วก็มาทำทำคำถามและตอบคำตอบให้ถูกต้องนะคะ อันนี้เขาถามเกี่ยวกับสถานที่ ฉะนั้นมันต้องขึ้นด้วยอะไรแน่นอนเด็กๆ Yes, where does นะคะ เขียนแยกกันนะ อันนี้ปากกาใหญ่ต้องเขียนห่างกันนะคะ Where does she work นะคะ คุณคุณป้าทำงานที่ไหนนะคะ ก็ต้องเป็น she work โอ้ she work in a plane นะคะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นข้อ สาม สี่ ลองทำเองเลยนะคะ ดูซิว่าเขาถามถึง mom กับ dad ขึ้นไปดู mom กับ dad ทำงานอะไรเนาะ อันนี้คือง่ายๆเลยนะคะ activity three and four นะคะ มีการบ้านอยู่ สอง activity ด้วยกันนะคะ three and four นะคะ เสร็จแล้วกติกาเหมือนเดิมค่ะ ถ่ายภาพหน้านี้นะคะ ลงอัลบั้มชื่อตัวเองนะคะครูจะเช็คการส่งงานจากการ การส่งงานนะคะ จากการที่เออการเข้าเรียนจากการส่งงานนั่นเองนะคะ อย่าลืมส่งงานด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้เจอกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแล้วนะคะ เราจะเจอกันเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้น ฉะนั้นการส่งงานในอัลบั้มสำคัญมากนะคะ ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าใครเงียบหายไปเลยแล้วไม่ทำคุณครูจะไม่เช็คงานให้นะคะ โอเคเนาะจะมีผลในการเลื่อนชั้นด้วยหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ โอเค สู้ๆนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพลงอัลบั้มนะครูดิวรออยู่ โอเค see you goodbye.